อ่าวันนี้เรามาที่เซ็นทรัลนะคะ มันอยู่นี่เซ็นทรัลขอนแก่น ใครอยู่ในนี้ โอ้ไดโนเสาร์น้อยเหรอ
ไปดูป้าขับรถปะ
โอ้ยขอโทษ ว้าววันนี้มาที่สนามเด็กเล่น มีอะไรเนี่ยมีอะไรเนี่ย อันนี้ต้องไปขึ้นตรงไหนพี่ป้อง ดูน้องไปแล้ว มานี่น้องโปรด พาน้องมาพาน้องมา เอาเอามาทำไมหนุนหนุนไปกับพี่หนุน เอาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไหนยิงดิ มันไม่มีลูกหรือเปล่า อย่าไปจับ เราก็ยิงสิ มันไม่มีไฟ โอ้โหยิงเป้าเหรอโจรสลัดเหรอ ไต่ไปไต่ไปสไลเดอร์ นั่นแหละนั่นแหละ อ่ะเอาไปลูกไปไป พี่ป้องให้น้องลงก่อนกอดอกด้วย กอดอกกอดอก น้องไปถึงหรือยัง ถึงแล้ว โอ้ย พอแล้วพอแล้วเอาไปนู่น น้องน้องน้องโปรดมาทางนี้ลูก โอ้น้องโปรดจะลงสไลเดอร์ สูงมากเลยนะ โอ้ยเบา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  เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสามยกมือขึ้นยกมือขึ้น ถอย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  หมดถอยถอยพี่ป้องจะมา ขึ้นข้างๆเห็นไหมพี่เขาขึ้นข้างๆอ่ะ อ่ะขึ้นข้างๆไปไต่ขึ้นไป ปกป้องมา เอามือขึ้น จับพี่พี อ่ะ โอ้ โอเคเริ่มเร็ว แล้วน้องทำไมไม่ปล่อยมือ โอเค มาเลย เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหเขาวงกตเลย โอ้มีสไลเดอร์ใหญ่ น้องปนมาทางนี้
เจ้าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กอดอกนะเอามือขึ้นเอาขอกอดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก็ก่อน
เอ๊ะ รอรอรอไปด้วยกันรอไปกับพี่ป้องกอดอก กอดอกกอดอก
ก่อนออก
กอดอกไว้กอดอกไว้
ก่อนดีกว่า
เอาไปลูกไป โอ้ยไม่ขึ้นแบบนี้พี่ป้อง มันเดินไปไหนไม่ลงตรงนี้ลูกตรงนี้ปีนขึ้น อ๋อ
แม่นี่มันมาสไลเดอร์มาเถอะ
มันไปไหน อันข้างบนมันสุดหรือยัง นี่ รอข้างล่างแล้วรอสายแม่ แล้วถ่ายแม่กับน้องบัวนะ ว้าว จับไปดิ จับไปดิ เอ้ย โอ้ อ่ะกระโดดกระโดดขึ้นทีละอันจระเข้น้องโปรดดู น้องโปรดอย่าตกน้ำนะจระเข้อยู่ข้างล่างเห็นไหม ขึ้นไปขึ้นไปบนขอนไม้ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปบนขอนไม้ดูจระเข้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยกัดขากัดขา อ่ะลบลบลบ <laughs> น้องโปรดตกน้ำแล้วเนี่ยโอ้โหโปรดโปรด
เมื่อกี้เกือบตกน้ำ
โอ้จระเข้
ไม่ต้องได้อะไร
พี่ป้อง นี่จระเข้จะกัดขา เฮ้ย จระเข้กัดห้ามลงห้ามลงกระโดดมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ว้าว ว้าวอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ต่อเลโก้เหรอ
น้องภูมิน้องแพรหมดเวลาแล้วค่ะ น้องภูมิน้องแพรหมดเวลาแล้ว
เห็นฟ้ายังเห็นฟ้ายัง นี่ไง
เลโก้แม่
โอ้ตรงนี้เป็นเลโก้ ว้าวสวนสัตว์ สวนสัตว์ มีอะไรดียีราฟ อันนี้จะเป็นฟาร์มยีราฟนะ โอ้ป้องนี่เป็นสวนสัตว์ของแม่นะเนี่ย โอ้ขอยีราฟหน่อย เอายีราฟมาใส่ให้หน่อย
แม่เอาต้นไม้ตรงไหน แม่
เนี่ย ว้าวนี่สวนสัตว์ โปรเดนยีราฟไหม ยีราฟ มาทางนี้สิครับ มาทางนี้ มา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ขับรถเหรอครับ อันนี้ล่ะอะไร ฝั่งนั้นล่ะ ฝั่งนี้ล่ะ โปดโปดโปด โปดดู เข้าไป เข้าไปดีๆ ยังไงเพื่อนกำลังหมุนอยู่
ไป
หนึ่งสองสาม มันสูงมาก โอ้ลอดอุโมงค์มาแล้วเราจะไปเจอบ่อจระเข้ ต้องต้องบนยืนบนขอนไม้นะ โอ้ไต่บนขอนไม้เห็นไหมพี่ป้องไม่ตกเลยนะ เฮ้ย โอ้โหจระเข้เยอะเลยโอ้ตกตกตกจระเข้กัดขา <laughs> สนุกไหมครับ
สนุกครับอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปกป้องด้วยนะคะบ๊ายบาย
บาย